เสียบเร็ว
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงไอ้แพ็คเหนือเมฆนะคะ
ขอร้องมึงอย่าเปลี่ยนได้ไหมกูพูดผิดนะไอเลนะ
เออเนี่ย มึงพูดแล้วมึงฟังไปมึงก็พูดไปเลย
ไอ้เหี้ยทรงผมมึงนี่ไอ้เหี้ยแม่
ให้ได้หีไม่ดูทรงผมตัวเองเลย <laughs> แพ็คเหนือเมฆนะคะไอ้สัตว์
เอาตีนรูปหัวมึงจริงเลย
แม่เบาเสียงหน่อย
ไปล้อฟันหน้ามึงออกได้เลยค่ะไอ้สัตว์ถ้าถ้ายังปากดีอย่างนี้อยู่นะ
กูบอกได้เลย ไอ้สัตว์ มึงแม่ง
นะไม่ใช่ไอ้หน้าหีแพ็คเหนือเมฆนะคะไอ้สัตว์คัดไซส์
ยอดเลยมึงมาพูดกูรู้
มึงก็สุด
มาได้ค่ะ
แต่สำหรับตัวมึงอ่ะมึงเอาให้
ยอดไอ้แพ้
กู
ดีแล้วกัน
กูขอท้าไขว้กับมึงนะคะ
กูไอ้แพ็คแม่ไอ้ควาย
เนี่ยปูคิวยักษ์ขอท้าไขว้กับแพ็คเหนือเมฆนะคะ
ไว้ กูไอ้แพ็คเหนือแม่
ถ้าไม่กล้าเอาเมียมาค่ะเดี๋ยวกูจัดการเอง
พี่ ฟันกูหลอไอ้สัตว์
เออมึงก็รู้ตัวที่แบบฟันตัวเองเหรอ
เออ กูอยากต่อยกับมึง
ขอท้าไขว้กับเมียนะคะไอ้สัตว์
บอกเลย ช่วยแชร์หน่อย
เที่ยวด่าคนนู้นคนนี้ไปทั่ว
แชร์หน่อยผมอยากต่อยกับมันมวยไทยก็ได้
เขาเป็นเน็ตไอดอลค่ะ
อืม
คนติดตามน้อยกว่า
มวยไทยก็ได้
ค่ะ
นี่ค่ะมามวยข้างถนนกับกูก็ได้ค่ะไอ้แพ็คเหนือเมฆ
แต่ไม่ต้องมีช่อง ต่อยให้ตายเลยต่อยกันมีกรงไว้
อืมต่อยให้ตาย ไอ้หน้าหี
ไอ้เหี้ย
แพ็คเหนือเมฆเก่งจังค่ะด่าคนด่าคนดังค่ะด่าไปทั่ว
มึงมาไลฟ์มึงมาไลฟ์สดเลย
โอ้ยมึงมาไลฟ์สดเลยสัตว์
กูไอ้แพ็คเหนือเมฆมึงจำชื่อไว้นะ
เป็นไงแพ็คเหนือเมฆ
แพ็คเหนือเมฆกูกูไม่อยากดังหรอกกูไม่อยากดัง
โน้ตนี่ขนาดไม่อยากดังนะเนี่ย
อยาก อยากดังเนี่ย
พูดเหี้ยอะไรไม่รู้
เฮ้ย
เหมือนคุยกับมันเลยว่ะ
เฮ้ยไอ้แพ็ค
ขอท้าไขว้นะครับ
fc เสียแพ็ค
โอ้ย fc เสียแพ็คไอ้หน้าหี
ไอ้เฮ้ย
เดี๋ยวอีโป้งตีให้แพ็คที
กูอยาก กูอยากจัดมึงจริงกูบอกให้
กูก็อยากกัดมึง
มึงจะอยู่ฝั่งไหนนี่หรือมึงจะฝั่งไหนไม่รู้ จะหนีวัดดาวจะอะไรไม่รู้อ่ะ
คัดไซส์มาเลยค่ะ
มึงอยู่จะควยจะมวยอะไรก็กูได้
โอ้ยจะมาจะมัวจะคุยอะไรก็ได้พูดยังพูดผิดเลย
อืมแพ็ค
กูมึงมานานแล้ว
ไม่ใช่แพ็คเหนือเมฆแล้วค่ะ
กูก็ขึ้น
มึงน่าจะเปลี่ยนชื่อเฟซเป็นแพ็คไม่แพ็คไม่มีฟันนะไอ้สัตว์
มึงจำไว้เลยนะ ถ้ามึงอยากเจอกูที่ไหนอ่ะมึง add เฟซมาเลยเฟซกูแท็กเนี่ยนี่
นี่ค่ะแพ็ค แพ็คมึง add เฟซกูมาได้นะคะน้ำทิพย์บุญเลิศ
กูบอกได้เลย
อ่านี่อีปูมึงแอดไปเลยดีกว่า
มึงมึง อะไรไอ้ปลายด้วยไง
fc ก็ผม
fc เสียแพ้ค่ะฟันหลอ
มึงแม่งไอ้เหี้ยมึงมาพูด
นี่ fc เสียแพ็ค
กูดูมึงนะ
เหนือเมฆนะคะดูหน้าด้วย
ตากูหัวเราะไอ้เหี้ย
fc นะคะ fc มึงค่ะ
แถมกูได้ยินข่าวว่าขามึงไม่ดีไอ้เหี้ยโอ้โหกูยิ่งอยากต่อยกับมึงเลย
ชอบค่ะไอสัตว์ด่า ด่าเขาไปทั่ว เกาะกระแสเขาดังโอ้กู fc มึงเลยค่ะนี่รักเลยค่ะ
อีปูนี่ fc ค่ะ fc มึงค่ะแล้วอย่างนี้ค่ะ
รักมึงไหมคะแพ็คเหนือเมฆ
สวัสดีค่ะพี่เป้สวัสดีค่ะ
ท้าควายเลยค่ะ ถ้าถ้ามึงไม่อยากทำผู้หญิงเอาเมียมาค่ะ
ไอ้ ควยมึงใหญ่แล้ววะ
โอ้
มึงยึดกูไม่เข้านะ
ยมึงยังกล้าขายเนื้อตัวขนาดนั้นควยเขาใหญ่หรือเปล่า
แต่ถ้ามึง กูเห็นปากมึงแล้ว
อืม
หน้ามึงลายๆอ่ะมึงคงจะดูดควยกูดีนะไอ้
โอ้ กูก็เห็นฟันมึงแล้วสองตา เลย
มึงไปด่าเขาว่าเขาสักเขาสักตาทุเรศโอ้ยไอ้หน้าหีมึงขนาดมึงไม่สักหน้ามึงยังอุบาทเลยอ่ะ
ไอ้ผมม่วงนะ กับไอ้เลนะไอ้เลตัวแสบเหรอ แสบแค่ไหนวะไอ้เหี้ยควย
บอกเขาบอกมาบอกแต่กับแบงค์ได้ไม่ต้องต่อยแบงค์หรอก
ไอ้สัตว์
จะอ้วนแต่ก็สวยนะโอ้โห
มึงแสบแค่ไหนวะตัวมึงอะ
อืมกูเกลียดอีคนข้างๆพูดจังเลยอีดอก
โอ้ยอีดอก ไปบอกเขาไปบอกถึงเมียเขาไงว่าอ้วนแต่เขาบอกว่าเขาสวยอ่ะเนี่ยอีดอกข้างๆอ่ะ
ช่วยแชร์ให้มันเจอหน่อย
นี่ค่ะขอท้าไขว้กับเมียเลยค่ะพูดแล้วขึ้น
เจอกับมัน
ช่วยแชร์
ถ้ามัน
อีเมียนะคะอีดอก
ออกไปค่ะ
ช่วยอะไรก็ได้
<laughs>
ได้หมด
กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเอาไปฝากมันด้วยนะคะไอ้แพ็คเหนือเมฆนะคะใครเป็น FC มานะคะทำฟันเหมือนมันด้วยค่ะฟันหน้า
ไม่งั้นกูไม่เชื่อเขาเป็น FC มันอ่ะ
ถ้ามันกล้าก็ให้มันทักเฟซผมมาเลยเฟซผมมาไอบีเหนือเมฆไอ้
ไอ้แพ็คเหนือเมฆค่ะ add เฟซมาหาเลยค่ะ
แพ็คเหนือเมฆ นี่เนี่ยบีเหนือเมฆเนี่ย
มันอยากให้คนตามมัน
อยากรู้จักอยากรู้จัก
ไอหัวหน้าแก๊งผมนะผมบอกไว้เลย
กูไม่มีหัวหน้าแก๊งนะคะกูตัวคนเดียวค่ะ ท้าไขว้เลยค่ะอีเมียค่ะ
กูเกลียดอีคนนั่งข้างมากเลยที่บอกเขาว่าอ้วนแต่กูสวยอ่ะ
โอ้ มึงเด็กฝั่งธน
อีดอกมึงผอมยังไงกระสบเลยอีสัตว์
แต่กูอยู่ฝั่งมีนบุรี
ขอท้าไขว้เลยนะคะอีเมียนะคะอีเมียของไอ้แป๊บเหนือเมฆนะคะ
กูจะได้รู้ว่ามีนบุรี คน ใครจะดูดีกว่ากันนะ
ท้าไขว้เลยค่ะไอสัตว์คัดไซส์มาได้ค่ะถ้าไม่กล้า
ไอ้สัตว์
อีสัตว์ตัวเองผอมหน้าอย่างกับเหี้ยเลย
กูขอจบแล้วกัน ถ้ามึงอยากเจอกู
แพ้แล้ว
อืมเขาอยากมี FC ด้วยนะมัน
แล้ว
เจอมึงจริง
บอกว่ามันมี FC
นอกรอบก็ได้
ไอสัตว์ FC มันอะตาบอดจะบอกให้เฮีย
กูไปหามึงเอง
กูว่า FC แพ้นะ
แต่กูชอบขอบตามว่ะ
ฟันต้องเหมือนไอ้แพ็ค
ควย
ไอ้เหี้ย
โดนเตะไปด้วยกัน
ขอบตามึงสักดีว่ะสีแดงไอ้เหี้ยกูชอบเลย
แพ็คหน้าหีนะคะบอกเลยนะคะแพ็คหน้าหีนะคะนี่
เว้ย เดี๋ยวแม่ กูชอบเลย
ผู้หญิงค่ะเติร์กเล็ก
ไว้เลย
กูขอท้าไขว้เลยค่ะไอสัตว์
มึง